ชึบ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 ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสต็อกแล้วผมจะโปร เดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในไลน์นะครับว่าจะสรุปราคาแต่ละตัวว่าเป็นยังไงบ้าง มีทั้งตัวปืนยิงปลา มีตัวปืนยิงหนูนะครับ แล้วก็มีตัวปืนหนังสติ๊กตัวหลักๆเลยแหละ ผมถ่ายทำวันนี้นะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เนี่ยผมจะโปรนะครับ จะลงคืนนี้ให้ดูว่ามันเอ่อเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างก็ลองเอ่อแคปหน้าจอเอานะประมาณนี้ไปไปดูกัน อันดับแรกคุณพี่ต้องดูเรื่องตัวพันท้ายแล้วก็ดูเรื่องไม้นะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยไปเลือกช่วงชักมัน ตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วไม้ขี้เหล็กมันจะดำๆเป็นแบบนี้นะครับเอ่อเป็นไม้เนื้อแข็งสูสีกับตัวประดู่ ช่วงชัก สี่สิบห้า เซนยาวโดยรวมอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนน้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ คุณพี่จะได้ยางแบบนี้ สอง ชุด มียางอะไหล่แถมให้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีลูกกระสุนให้ หนึ่ง กล่อง ตัวนี้เป็นตัวงานสไลด์หนังกระติกนะครับ สไลด์เพราะว่ายางมันแข็งมาก มันขึ้นด้วยมือไม่ได้ มันต้องใช้เท้าเหยียบเนี่ยเขาดีไซน์สมัยนี้ก็ทำดีมากพี่ มีตัวนี้ผมโปรเหลือพันสามนะครับ มีให้เลือกก็คือเอ่อมีไม้ขี้เหล็ก แล้วก็มีไม้ประดู่แดงๆ ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตามจะเหมือนกันหมด แตกต่างแค่เรื่องสี อันนี้เป็นตัวมินิ นะครับ ยาวโดยรวมก็อยู่ที่ แปดสิบห้า เซนนะครับ ผมมีตัวไม้มะเกลือนะครับ ถ้าจะสั่งก็สั่งร้านในไลน์ผมมาเลยนะครับ เป็นแบบนี้ มีมะเกลือมันจะแพงเรื่องไม้นะครับ แล้วก็เรื่องช่างจะจะต่างกันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่พันห้า ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสนะครับ เกรดดีสุดแล้วนะครับ ไม่ต้องสงสัย ช่วงนี้ผมทำสแตนเลสอย่างเดียวเลยนะครับ ง่ามทำ safe กันลั่นตัว ใหม่ทั้งหมดเลยทั้งตัวรางด้วยนะครับ ถ้าเราชอบความรุนแรงเอาไปสายล่างหน่อยคุณพี่ก็เล่นตัวยาวครับ เวลาส่งลูกอะไรต่างๆจะจะดีกว่า ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็ก กำคอล่องนิ้ว ตอนนี้มีกำคอล่องนิ้วนะไกปืนสแตนเลสมีตัวขากล้องพอดีพอดีนะครับ ตัวรางเหยียบมันจะลื่นหน่อยนะตัวง่ามทำ safe กันลั่นนะฮะ ต้องทำนะพี่สำคัญมากกดไม่ลงนะครับ ดันขึ้นถึงจะได้แบบนี้เขามี safe กันลั่น เพราะฉะนั้นมันจะรูดมันจะกลับไปเดี๋ยวมันจะอันตราย มียางปิดด้านหน้าให้ พันสามครับพี่น้องนะฮะโปรพันสามแล้วก็ถ้าเราชอบไม้ประดู่สั่งได้เลยครับ ของผมจะส่งทุกวัน สงกรานต์ผมก็ยังไม่ได้หยุดนะครับ โปรที่ขายดีสุดก็คือโปรสงกรานต์นะพี่ขายดีที่สุดแล้ววันนี้ก็แปดสิบเก้าสิบกระบอก ผมทำราคาเดียวกันกับตัวโปรสงกรานต์เพราะลูกค้า ใช้เงินหมดแล้วลดราคาให้หน่อยนะครับ เสร็จแล้วมีตัวท็อปขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวไม้มะเกลือปกติอยู่ที่พันเก้าผมโปรตอนนี้เหลือพันห้านะครับ อันนี้เป็นตัวทรง A ครับคุณพี่ คุณพี่ต้องดูว่าพันท้ายแบบนี้ชอบไหมนะครับ อันนี้คือไม้มะเกลือเป็นไม้เนื้อจะละเอียดหน่อย ต้องรีบทำไม่งั้นเนื้อมันจะลานเพราะเนื้อเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเอ่อมีทรง A นะครับ มีทรง B มันจะเรียวกว่านี้หน่อยนะครับ เป็นคนละช่าง เนี่ยตัวนี้ทรงมือสอดครับ น้ำหนักอยู่ที่สองกิโลกรัม จะเบากว่ากำคอนะครับ มีตัว C ครับ มีตัว C ก็ประมาณนี้ขายดีเหมือนกัน ทรงใหม่ นะฮะเอ่อมีตัว C เอาดูว่าคุณพี่ชอบไหนโปรนี้พันห้าครับ มีตัวนี้มีตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วอุปกรณ์นะครับ เพิ่มเติมนะฮะ ถ้าเราจะใช้เลเซอร์นะครับ อันนี้ห้าร้อยบาทจะมีแท่นชาร์จ มีอุปกรณ์ครบหมด เป็นเป็นฐานชาร์จให้นะ แสงเขียวชาร์จได้ มองเห็นทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนมันจะไม่เหมือนกับแสงพระอาทิตย์ตัดแสงตัดแสงกัน ตัวนี้ตัวตั้งนะครับ ซ้ายขวาด้านด้านบนก็ขึ้นลง ลูกไปทางไหนเราตั้งเลเซอร์เนี่ยให้มันไปตามครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัวกล้อง red dot นะครับ ก็ติดตั้งไม่ต้องไม่ต้องไปใกล้ตัวไกปืนมากนะครับ พวกนี้มันจะมีแสงอยู่ในตัวเหมือนกันนะฮะแบบนี้ ถ้าเรายิงกลางวันเราก็ใช้กล้องครับ เพราะว่าถ้าเลเซอร์ยิงกลางวันเป็นนกเนี่ยมันจะตื่นนะครับ เป็นไก่มันจะตื่นเท่านั้นเอง แต่ยิงกลางคืนก็ได้เหมือนกันหมดนะฮะ เลเซอร์จะเน้นกลางคืนแต่ยิงดี เบอร์โทรนี่เป็นเบอร์โทรติดต่อ อันนี้ตัวกล้อง red dot ห้าร้อยนะครับ ตัวเลเซอร์ก็ห้าร้อยบาท ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูปืนยิงปลานะครับ พร้อมมากเพิ่งทำเสร็จเป็นตัวทรงใหม่ล่าสุดลูกค้าถามมีคำคอไหมตัวนี้เลยเปิดตัวเลยครับ โปรนะครับ มองหาตัวปืนยิงปลาดีๆหน่อยก็คือตัวนี้เป็นตัวไม้ประดู่นะครับ ตัวรางถ้าคุณพี่ชอบสีดำก็มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าชอบแบบเอ่อรางสีแดงก็ได้นะครับ บอกผมผมก็สลับเขาสลับให้แป๊บเดียวเอง ไกปืนสแตนเลสมี safe บนนะครับ แล้วก็มีตัวขาติดเลเซอร์ติดกล้องทันสมัยมากกันพี่นะครับ ใส่ปีกยิงปลาก็ได้นะครับ วันไหนเราอยากล่าหนูนะครับเราก็เปลี่ยนปีกออกใช้น็อตอยู่สี่ตัวนะครับพี่มีฝาครอบอะไรติดสวยงาม มีมีลอกมีสายพีมีลูกดอก ยิงปลากับยิงหนู มียางให้สองชุดโปรเหลืออยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โปรนี้ถูกสุด สองพัน กว่าพี่ สองพันห้าร้อย โปรเหลือแค่นี้นะฮะ เอ่อ พันเจ็ดร้อย มีให้เลือกว่าจะเอาไม้ประดู่หรือว่าจะเอาไม้มะเกลือผมให้ราคาเดียวกันเลยโปรนี้นะครับ มีชุดนี้ หรือว่าจะซื้อหนังกระติกเสร็จซื้อชุดนี้เพิ่มครับ ก็ราคาอยู่ที่พันห้าชุดบนเขาเรียกว่าชุดบนก็คุณพี่ก็ได้ไปสามระบบเลยจะยิงนกยิงอะไรก็ได้ได้หมดเลยนะครับ ขอบพระคุณครับนะจัดส่งได้เลยวันต่อวันนะครับ ขอบพระคุณครับ